สิบเอ็ด นักเตะและโค้ชยอดเยี่ยมรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่ เก้า เพจไทยลีก ประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นและกุนซือยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ เก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งในสัปดาห์นี้เตะกันครบทุกคู่ทั้ง สิบหก ทีม เริ่มกันที่ทูแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมไว้ได้อีกเกม เมื่อเปิดรังรัวแซงชนะราชบุรี เอฟ ซี สามต่อหนึ่ง รักษาสถิติไร้พ่ายเป็นเกมที่ สิบเอ็ด ติดต่อกัน ร่วมทุกรายการ ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงร่วมกับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่แข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด ส่วนผู้เล่นที่ติดทีมในวีคนี้ ได้แก่มามุดดาฮัตดา และเอเวอร์ตันกอนคันเวส ที่กดกันไปคนละหนึ่งประตู รวมถึงโค้ชแบนทัชตะวันศรีปาน ก็ติดทีมในตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมเช่นกัน ทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ด วันเปลี่ยนโค้ชหันมาใช้โค้ชเอก เอกรักษ์ทองอ่ำ ตีกีโปไลเซนรุ่นที่สอง ก็ประเดิมคุมทีมชนะนัดแรกทันที โดยการบุกต้อนโปลิศเทโร เอฟ ซี สามต่อหนึ่ง โดยเป็นการชนะเทโรนัดแรก นับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกด้วย ทำให้มีสามนักเตะติดทีมเข้ามาในสัปดาห์นี้ ได้แก่สตีเฟนลองจิว ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง ชัดชัยเจียกกลาง ยิงหนึ่งประตู และศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ เคลียร์บอลไปห้าครั้ง และชนะการดวลสามในห้าครั้ง ปิดท้ายกันที่อุทัยธานี เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ เก็บชัยชนะได้สองเกมติดต่อกัน ได้เปิดรังทุบเมืองทองยูไนเต็ด สี่ต่อสอง ทำให้ทั้งชิโกชิเอมบา กดไปหนึ่งประตู และเจมส์เบอร์เลตฟอร์ด มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมสองสัปดาห์ติดต่อกันด้วย สำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ เก้า มีดังนี้ ผู้รักษาประตู กิติพงษ์ภูแถวเชือก บีจี ปทุมยูไนเต็ด กองหลัง เอเวอร์ตันกอนคันเวส ทูแบงค็อกยูไนเต็ด ฮอเก้เฟลิเป้ ตาด เอฟ ซี ศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์ ขอนแก่นยูไนเต็ด กองกลาง เจมส์เบอร์เลตฟอร์ด อุทัยธานี เอฟ ซี ชัดชัยเจียกกลาง ขอนแก่นยูไนเต็ด โมฮัมเหม็ดออสมัน ลำพูนวอริเออร์ สตีเฟนลองจิว ขอนแก่นยูไนเต็ด กองหน้า ชิโกชิเอมบา อุทัยธานี เอฟ ซี มามุดดาฮัตดา ทูแบงค็อกยูไนเต็ด จอห์นบาโจ สุโขทัย เอฟ ซี ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ไทชตะวันศรีปาน ทูแบงค็อกยูไนเต็ด ต้องชนะท่าเรือ บุรีรัมย์วิกฤต ผลงานส่อแย่สุดในประวัติศาสตร์ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสอสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำ เมื่ออาจจะทำผลงานแย่สุดในประวัติศาสตร์ หากไม่ชนะในเกมดวลสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึก เอฟ เอ คัพ ในวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ โดยทัพปราสาทสายฟ้าที่เพิ่งสะดุดเจ้ากับเดอะแรปปิด บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในถิ่นช้างอารีนา ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งพวกเขามีโอกาสได้ประตูจากจุดโทษในครึ่งแรก แต่โกรันเขาซิดยิงไปติดเซฟกิติพงษ์ผู้แถวเชือกอย่างน่าเสียดาย ทำให้เวลานี้ร่วงมาอยู่อันดับสี่ ตามหลังจ่าฝูงอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี อยู่ สาม คะแนน แม้จะเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ตาม จากผลงานดังกล่าวทำให้เวลานี้ของอาร์เธอร์ปาปาสกุนซือชาวออสเตรเลียนั้นจากผลงานดังกล่าวทำให้เวลานี้ทีมของอาร์เธอร์ปาปาสกุนซือชาวออสเตรเลียนั้นไม่ชนะใครมาแล้ว ห้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ ประกอบด้วยบุกไปแพ้เวนฟอเรสต์โฟคูศูนย์ต่อหนึ่งในศึก เอ ซี แอล เสมอชลบุรี เอฟ ซี สองต่อสอง ในบ้าน ศึกไทยลีก บุกไปเสมอเชียงราย เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ศึกไทยลีก แพ้เมลเบิร์น ศูนย์ต่อสอง ในบ้าน ศึก เอ ซี แอล และล่าสุดเสมอ บีจี ปทุม ศูนย์ต่อศูนย์ ในบ้าน ศึกไทยลีก ซึ่งหากเกมวันพุธนี้ที่บุรีรัมย์จะเปิดบ้านดวลกับการท่าเรือ เอฟ ซี ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้าย หากพวกเขายังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ใน เก้าสิบ นาที นั่นจะทำให้ทีมไม่ชนะใคร หก เกมติด เป็นผลงานย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียว นับตั้งแต่เนวินชิดชอบ เทคโอเวอร์สโมสรจากการไฟฟ้ามาเป็นบุรีรัมย์ พี อี เอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลยทีเดียว สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการฟุตบอลยุคนี้ หลังคว้าทริปเปิลแชมป์บอลในประเทศมาแล้ว สอง ฤดูกาลติดต่อกัน